ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้ว คริสปี้ครีม โดนัทเขาก็ cross กับ Scooby-Doo ค่ะ ทำโดนัทในธีมของวันฮาโลวีนได้น่ารักมาก ๆ เลย เซตนี้เป็นเซต Scooby-Doo โดนัท special set ก็จะมีเป็น Scooby-Doo 6 ชิ้นนะคะ แล้วก็ original อีก 6 ชิ้น ชิ้นแรก Mystery Machine เป็นโดนัทเนื้อนุ่มเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลต sprinkle แล้วก็รถตู้ Scooby-Doo นะคะ ตัวรถตู้ก็จะเป็นช็อกโกแลตอร่อยดีค่ะ ตัวนี้จะไม่มีไส้นะคะ ก็จะเป็น sprinkle ช็อกโกแลตโรยอยู่ข้างบนเท่านั้นเอง ส่วนตัวสีส้มนะคะ จะชื่อ Jinkies Halloween Orange Sprinkle ค่ะ ก็จะเคลือบด้วยช็อกโกแลตส้ม อันต่อมา Scooby Dooby Doo โดนัทตัวนี้จะเคลือบแล้วก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตสีฟ้าและเขียว แต่งด้วยบัตเตอร์ครีมสีส้ม แล้วก็มีช็อกโกแลตเป็นรูปน้องหมาสกูบี้ดูตัวนี้ตัวครีมก็จะมาแบบเยอะๆเลยนะคะ อันนี้โดยส่วนตัวเอื้อว่าครีมเยอะไปอ่ะ ส่วนอันนี้เอื้อชอบที่สุดเลย Spooky Monster Cookie and Cream เป็นโดนัทสอดไส้ Cookie and Cream เคลือบช็อกโกแลตสีม่วง แล้วก็ตกแต่งด้วยคุกกี้ช็อกโกแลตกรอบนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตน้อง monster อยู่ข้างบนค่ะ ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นเครื่องดื่มพิเศษ เอื้อยลองดื่ม Cola Coffee Butterscotch รสชาติก็อร่อยดีนะคะ มันจะหวานหวานซ่าๆ แล้วก็มีความขมของกาแฟนิดหนึ่ง ในราคาแก้วละ 110 บาท แล้วก็จะได้รับ Original Glaze อีก 2 ชิ้นนะคะ จริงๆ เขาจะมีเครื่องดื่มอีกอันนึงเรียกว่า Butter Scotch Caramel Bliss แต่ว่าเอื้อไม่ได้ลองสั่งนะคะ โปรนี้เขาจะมีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ
หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ